แต่ว่า
แต่ว่าถ้ามันโจรคนร้ายพวกนี้นะถ้ามันเห็นหมดแค่มอเตอร์ไซค์ของชุดปราบภัยพานนะไม่กล้าหรอก
ครับ อืมแรงเพราะไม่กล้าถ้าเกิดว่าเจอกันตัวตัวเนี่ย
ไม่กล้าหรอกแรงมาก อ่า
ขับหนีเนี่ยไม่ทันแน่นอน
ไม่ทันไม่ทันอ่าครับ
มอเตอร์ไซค์เร็ว ครับผมก็ไปที่อีกเรื่องหนึ่งฮะอันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆคุณสุชาติ
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นโครงการครับสำหรับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเด็กช่างกลตีกัน
อืม
หรือเด็กนักเรียน
ครับ
นักเรียนนักเลงนั่นแหละ
ครับ
คืออันนี้เนี่ยทางตำรวจครับของทางสภ.เมืองปากน้ำเนี่ยมีการเปิดโครงการในเรื่องของการเอาตำรวจมาเป็นเหมือนพ่อบุญธรรม
ครับ
ของเด็กแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเป็นเรียกว่ารายคนเลย
ชื่อโครงการ
ชื่อโครงการว่าฝากลูกไว้กับตำรวจ
ครับ ผิดป่ะ
อันนี้เหรอครับ
ผิดหรือเปล่าผมว่าตั้งตั้งโครงการนี้ผิด
ทำไมล่ะฮะ
ฝากนักเลงไว้กับตำรวจป่ะ
โอ้ผมว่าตอนนี้บางคนเนี่ยต้องพูดเลยว่ายังยังไปบอกว่าเขาเป็นนักเลงไม่ได้
อ๋อยังไม่ได้ใช่ไหมฮะ
บางคนเนี่ยอาจจะมีภาพลักษณ์เป็นช่างกล
ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปก่อเหตุอะไรวุ่นวายใช่ไหมครับก็ต้องฝากตำรวจดูแลตักเตือน
อืมครับ ครับ
อ่าลองไปติดตามสกู๊ปรายงานพิเศษชิ้นนี้กับคุณวัชราตาคำครับ
เด็กและเยาวชนพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการรายนี้กำลังนั่งศึกษาข้อมูลพร้อมกรอกประวัติส่วนตัวของตนเองเข้าร่วมโครงการฝากลูกไว้กับตำรวจของสภ.เมืองสมุทรปราการซึ่งเป็นนโยบายของพลตำรวจตรีนเรศ นันทโชติผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งภายหลังเปิดโครงการรับสมัครเมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมามีผู้ปกครองที่ทราบข่าวต่างพาบุตรหลานที่ศึกษาอยู่ในสถานศึกษาอาชีวะต่างๆมาร่วมโครงการเป็นจำนวนมากโดยเจ้าหน้าที่จะเน้นเยาวชนกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่รุ่นแรก หนึ่งร้อย คนเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ หก ถึง สิบสอง มีนาคม คุณผู้ชมครับสำหรับเยาวชนที่จะร่วมโครงการนั้นต้องผ่านการกรอกประวัติตรงนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการก็จะนำข้อมูลเหล่านี้มาคัดเลือกเยาวชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเพื่อเข้าร่วมโครงการฝากลูกไว้กับตำรวจต่อไปครับ เมื่อเยาวชนกลุ่มเสี่ยงกรอกประวัติและผ่านการคัดเลือกแล้วจะได้รับการปฐมนิเทศและหลายพฤติกรรมก่อนมอบตัวเริ่มโครงการในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมและมีเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการคัดเลือกจะเข้ามาทำหน้าที่ให้คำปรึกษาแนะนำพร้อมคอยปกป้องคุ้มครองสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กและเยาวชน
ในการเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะต้องเอ่อเข้าแต่สัมผัสก่อนละลายพฤติกรรมเพื่อให้เข้าครอบครัวเขาได้
ครับ
พอเข้าได้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็ขั้นตอนต่อไปก็คือหาข้อมูลเชิงลึก ว่ามันเป็นอะไรอะไรยังไงครอบครัวเขาประกอบด้วยอะไรบ้างมีสภาพเศรษฐกิจเป็นอะไรยังไง นะครับเมื่อหาข้อมูลเชิงลึกเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็หาสาเหตุว่าทำไมเด็กครับจึงมีพฤติกรรมอย่างนี้เพราะอะไร
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้นำแนวทางการสร้างสัมพันธ์เชิงบวกทุกรูปแบบโดยนำทฤษฎีสามเหลี่ยมอาชญากรรมและนำหลักสามต้องสิบสองยาห้าห้ามเข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อให้เด็กและเยาวชนเกิดการยอมรับและไว้วางใจก่อนนำสู่การเปลี่ยนแปลงทัศนคติและพฤติกรรมที่ดีต่อตนเองครอบครัวชุมชน
เราน่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้จริงนะเพราะว่าในการปฏิบัติเนี่ยนะครับเราก็มีทีมงานของนักจิตวิทยาทีมงานของแพทย์ นะครับที่จะสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยส่งมาช่วยเราด้วย นะครับแต่ปัญหาแต่ละคนเนี่ยอาจจะแก้ได้ช้าได้เร็ว ก็แตกต่างกันระยะเวลาออกไปในความรุนแรงของปัญหาในปัจจัยในการแก้ไขปัญหา
นางประทีปสอนคนหนึ่งในผู้ปกครองที่นำลูกชายซึ่งกำลังศึกษาอยู่ที่สถาบันศึกษาอาชีวะแห่งหนึ่งมาสมัครเข้าร่วมโครงการบอกว่าโครงการฝากลูกไว้กับตำรวจทำให้ตนเองรู้สึกสบายใจ
โครงการนี้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าลูกบางทีลูกเราเนี่ยดีแล้วไม่ไม่ไม่ไปตี ไม่ไปมีเรื่องทะเลาะกับใครแต่เราอยากให้ตำรวจมาดูแลตรงนี้ด้วยค่ะ คือว่าบางทีลูกเราอ่ะไปกับเพื่อน อ่าไปเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยกลัว กลัวเขา แบบเหมือนโดนลูกหลงอะไรแบบประมาณเนี้ยค่ะ
พันตำรวจเอกพันลบอแรมล่าผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรปราการบอกกับทีมข่าวเพิ่มเติมว่าการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเนื่องจากเด็กและเยาวชนผู้กระทำผิดจะถูกควบคุมตัวในระยะสั้นไม่ได้รับการปล่อยตัวก็มักจะกลับมาก่อเหตุอีกเป็นการสร้างปัญหาให้แก่สังคมอย่างไม่สิ้นสุดและเพื่อเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจึงจัดโครงการฝากลูกไว้กับตำรวจเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนก่อเหตุทะเลาะวิวาทสถาพรกลิ่นเสียงดีถ่ายภาพวัชราตาคำรายงาน
ครับถึงแม้ว่าจะเป็นการอบรมระยะสั้นๆนะครับคุณอังกูลผมเชื่อว่าโครงการฝากฝากนักเลงไอ้ฝากฝากนักเลงฝากตำรวจ
ครับ นักนักเรียนนักเรียน
ฝากนักเรียน
ครับ
ฝากลูกไว้กับตำรวจ
อ่าครับ
นะฮะก็น่าจะมีผลนะฮะอย่างน้อยๆก็อาจจะเป็นโครงการนำร่อง
ครับ
สำหรับนักเรียนที่หลายๆคนอาจจะเริ่มเป็น กลุ่มเสี่ยง
กลุ่มเสี่ยงใช่
นะฮะตำรวจชุดนี้ก็เหมือนกับที่คุณอังกูลพูดอ่ะอาจจะเป็นพ่อบุญธรรมเข้ามาดูแลเข้ามาปรึกษาทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งเรื่องของการเรียนโครงการนี้อันถ้าเป็นโครงการที่ดีทางผู้บัญชาการภูธรภาคหนึ่ง
ครับ อืม ครับ ใช่ ครับ
พลตำรวจโทนเรศนันทโชติก็บอกว่าจะขยายโครงการถ้าจำได้ฮะท่านผู้ชม พลตำรวจโทนเรศนันทโชติเนี่ยมีโครงการเยอะ
อืม
No Place for Duck ก็ใช่ครูแดก็ใช่
ใช่ ครับ
นะโครงการล่าสุดฝากนักเรียนฝากนักนัก
ลูกฝากลูก
ฝากโลกนะผมติดนักเรียนนักเลงอยู่เรื่อยเลยนะเพราะว่ากลุ่ม
<laughs> ฝากลูกไว้กับตำรวจ
เป็นกลุ่มเสี่ยงไง
ครับ
อย่างน้อยๆพ่อแม่ก็สบายใจเข้าไปอยู่กับตำรวจอาจจะเป็นสักสิบห้าวันโครงการอาจจะแต่ละเช้ากิจกรรมมีอะไรบ้างอะไรบ้างนะฮะ
อืม ใช่ครับ
นะครับมาดูโครงการดีๆกันบ้างครูตำรวจข้างถนน
อันนี้เป็นอีกโครงการที่ดีมากเหมือนกัน
โครงการดีๆฮะเป็นโครงการดีๆเขาบอกว่าไปบอกครูตำรวจข้างถนนไม่ใช่ตำรวจไปยิงข้างถนนนะคุณอังกูล
ใช่ครับ อืม ไม่ใช่
ไม่ใช่ครูตัวนี้ถ้าท่านผู้ชมจำได้ดาบตำรวจสมศักดิ์เป็นข่าวฮือฮามากจนกระทั่งได้รับรางวัลแม็กไซไซไง
โอ้ ใช่ครับ
ตั้งแต่ อยู่สังกัดอยู่ที่สน.ปทุมวันย้ายไปบางซื่อก็ยังเข้าไปคลุกคลีกับเด็กที่เป็นกลุ่มที่ต้องต้องดูแลกันเป็นพิเศษแต่เดิมเนี่ยเมื่อประมาณเจ็ด
ครับ ครับ
เจ็ด เจ็ด แปดปีที่แล้วอยู่สน.ปทุมวันไปเอาเด็กเล่ร่อนไปเอาเด็กขอทานมาจับกลุ่มแล้วก็สอนหนังสือมีวิธีการมากมายทีเดียวให้ถั่วไปถุงหนึ่งให้ไปกินแกะแกะแกะเอาในถุงหนึ่งมีทั้งหมดกี่เม็ดเอาคนนี้กินไปสามเม็ดเหลือเท่าไหร่ลักษณะแบบนี้เออ
ครับ อืม อ๋อคือแทรกการเรียนรู้ไปด้วย
แทรกการเรียนรู้ไปด้วยนะครับไปดูโครงการนี้กับคุณอังกุลตะวันวงศ์ครับ
ครับ ครับ รู้จักลุงสมศักดิ์ไหมครับ
รู้จักครับ
เขาเป็นใคร
เป็นตำรวจครับ มาสอนเกี่ยวกับความรู้ดีๆครับ
เขามาในชุมชนครับ
มาทำอะไรครับ
มาทำกิจกรรมครับ
รู้จักไหมครับ ครับนี่แหละครับคือเสียงของเด็กๆภายในซอยอินธรรมระหนึ่งหรือว่าชุมชนลับแลนะครับซึ่งเป็นเขตพื้นที่ของสน.บางซื่อคุณลุงสมศักดิ์เมื่อสักครู่นี้ที่เด็กพูดถึงก็คือร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์บุญยรัตน์ซึ่งเป็นครูตำรวจที่เข้ามาในชุมชนเพื่อที่จะมีการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนแห่งนี้ให้มีการพัฒนายิ่งขึ้นครับ ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ผู้ได้รับฉายาครูตำรวจข้างถนนคือบุคคลที่ชาวบ้านในชุมชนลับแลรวมถึงชุมชนอื่นๆในพื้นที่สน.บางซื่อให้ความเคารพจากการทำหน้าที่ตำรวจสัมพันธ์ช่วยอบรมสั่งสอนทั้งด้านการศึกษาและการจัดกิจกรรมสร้างอนาคตให้เด็กๆในชุมชนมานานกว่า สิบห้า ปีนับตั้งแต่เมื่อประจำอยู่ที่สน.ปทุมวันกระทั่งย้ายมายังสน.บางซื่อจนถึงปัจจุบันมีเยาวชนไม่น้อยกว่า เจ็ดร้อย คนได้รับการช่วยเหลือจากครูตำรวจผู้นี้ครับ
ก็ให้ความรักความอบอุ่นให้ความไว้วางใจช่วยเหลือครอบครัวเขาแล้วสิ่งถ้าเขานิ่งแล้วเราก็จะพาไป ทำกิจกรรม รวมๆในเรื่องของ ป้องกันยาเสพติด แม้กระทั่งเหล้าสุรา ยาเสพติดยาบ้าหรือความรับผิดชอบตัวเองต่อครอบครัว
ครูสมศักดิ์บอกว่าการลงพื้นที่ที่ผ่านมาไม่ได้เป็นเพียงการสร้างความผูกพันระหว่างตำรวจกับชุมชนเท่านั้นแต่ยังต้องมองถึงความอบอุ่นที่เกิดขึ้นในสถาบันครอบครัวซึ่งมักเริ่มจากตัวบุตรหลานในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเช่นการระบายสีต้านยาเสพติดการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติไปจนถึงกิจกรรมที่ส่งเสริมความรับผิดชอบ
ช่วยสอนหนังสือเด็กๆอ่ะแล้วก็ทำให้เด็กทำกิจกรรมต่างๆ
ครับ
อ่าแล้วก็สอนให้เด็กมีความรู้แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีแกก็จะสอน ว่าอย่าทำนู่นอย่าทำนี่นะอะไรไม่ดีอะไรเงี้ย
คือเมื่อก่อนนี้ในชุมชนนี้มันจะตัวใครตัวมัน รู้จักจับกลุ่ม เยาวชนก็รู้จักจับกลุ่ม รู้จักมาคุยกัน รู้จักมาทำกิจกรรมร่วมกัน บางทีเราบอกว่าออกเสียงตามสายว่า พ่อหมวดสมศักดิ์จะเข้ามาแล้วนะ
ครับ
เราไม่ต้องวิ่งไปตามเด็ก เด็กจะเข้ามารออยู่เลย คือว่าเขาพอใจที่หมวดเข้ามา
อืม นี่แหละครับคือภารกิจของครูตำรวจที่เริ่มต้นจากการสอนเด็กเล่ร่อนขอทานในสถานีรถไฟหัวลำโพงจนกลายมาเป็นการเข้าหาชุมชนเพื่อเริ่มแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุก็คือสถาบันครอบครัวซึ่งเป็นการให้ความรักความอบอุ่นกับพวกเขาก่อนที่จะมีปัญหาหนีออกจากบ้านไปใช้ชีวิตข้างถนนและกลายเป็นปัญหาสังคมครับสถาพรกลิ่นเสียงดีถ่ายภาพอังกูลตะวันวงศ์รายงาน
ครับภารกิจของตำรวจคูข้ามถนนท่านผู้ชมติดตามได้ฉบับเต็มๆต้องฉบับเต็มๆนะฮะ
ครับ ใช่ ครับ
ในรายการโรงพักระวังภัยเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบนิดหนึ่งทราบนะว่าจะเป็นวันไหนเพราะภารกิจเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เช้าและเช้าออกจากบ้านมาปฏิบัติงานอยู่ที่สน.บางซื่อ
ครับ
จนกระทั่งสี่โมงครึ่งผมไปรอกับคุณอังกูลนี่ต้องไปเร็วหน่อย
ไปตั้งแต่บ่ายสอง
ไปถึง บ่ายสองไปถึงนู่นบ่ายสองไปนั่งรอแล้วรอเล่ารอแล้วรอเล่านะฮะแต่ว่า
ครับ คือต้องรอเวลาเลิกงานสี่โมงครึ่งก่อน
รอ หลังจากสี่โมงครึ่งหมวดสมศักดิ์
ครับ
ก็จะขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในชุมชน ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นชุมชนลับแล
ครับ
โอ้โหเข้าไปคือปัจจุบันนี้ถ้าเข้าไปสักสิบรอบผมก็ยังเข้าไม่ถูกหรอก
โอ้ย
ออกจากสนเลาะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเจอไปหมด
ครับ ใช่
ออกยังไม่ถูกเลย
คือมัน มันเป็นชุมชนที่ถูกล้อมด้วยบ้านเนี่ยใหญ่ ๆ
ครับ
คือบ้านของคนรวย แล้วก็อยู่ในซอยที่ลึกๆ
อืม
ถ้าเดินจากปากซอยเนี่ยเข้าไม่เข้าแบบนานมากใช้เวลานาน
ครับ ครับคือมันเหมือนกับว่าบ้านญาติผมแถวนั้นเลยหมดเลยนะบ้านรวยๆเนี่ยบ้านญาติผมหมดเลยนะเลาะ
ญาติคุณสุชาติหมดเลย
ญาติหมดเลยคนไหนบ้านไหนรวยเนี่ยญาติผมหมดเลยนะฮะ
<laughs> ที่รวยๆครับ
เอาละท่านผู้ชมนะครับมีเหตุการณ์หรือว่าเรื่องราวที่น่าจะเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยสำหรับท่านผู้ชมหลายๆคนเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อนะฮะ
ครับ
แจ้งได้นะครับทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นขึ้นหน้าจอนี่แหละฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเราไม่มีวันหยุดเลยนะ
ใช่ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงบอกเอ๊ะจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมไม่ใช่
อืม
เจ็ดวันเต็มๆครับก็อยู่นะฮะก็
อย่างวันนี้คุณสุชาติต้องอยู่ใช่ไหมฮะยี่สิบสี่ชั่วโมง
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก สาม หกถึงเจ็ด นะครับสองเบอร์แล้วก็ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้าไปที่อาชญากรรมทันข่าว
ครับ ครับ
แต่ว่าโทรมาดีกว่าเพราะเราจะได้มีการสอบถามเรื่องราวเบื้องต้นกันได้บ้าง
ใช่ แต่ว่าทาง Facebook ก็สามารถโพสต์พูดพูดคุยกันได้
ครับ อืม ครับเอาละฮะโรงพักระวังภัยวันนี้หมดเวลาแล้วครับคุณอังกูลผมและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ